อ้าวขึ้นเลยลูกไป
ผู้ใหญ่ขึ้นได้ด้วย
ผู้ใหญ่ขึ้นได้ด้วยไป ป้าป๋าเดินขึ้นไปโอ้มีป้อมปืนด้วยตอม มีป้อมปืนด้วยนั่นน่ะนั่นน่ะ ขึ้นไปเลย ป้าป๋าขึ้นด้วยอ่ะ โอ้ยขับเรือเลยค่ะ ฮะ พี่ตอมขับเรือเลย ไปไหนคะ
ไปชลบุรีมหากร
ระวังข้างหลังข้างหลังเป็นน็อตลูก อ้าวขับไปเลยค่ะ
ถึงแล้ว
อ้าวถึงแล้วเหรอ
ชลบุรีมหากร
อุ้ยชลบุรีมหากรคืออะไร ไปยิงปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่ ยิงปืนใหญ่เสร็จข้าศึก ยิงอีกข้างหนึ่งดิ อ้าวไปไหนแล้วคะ อ้าวพี่อะตอมไปว่ายน้ำเหรอ
ใช่
ว่ายน้ำปลอมๆเหรอ
ใช่
อ้าว อ้าว โอ้ย โอ้ย อ้าวไปไหนละ อ้าวแล้วแล้วเรือจะไปแล้วเร็ว ไปขับเรือต่อลูก เลย น่ะน้องจะ เพื่อนจะไปด้วยไป รอเพื่อนก่อน โอ้โหเพื่อนเอาของมาขายเยอะแยะเลย
ไปขึ้นมา
ไปตอมขับเรือต่อ ให้เพื่อนขับด้วยไปแบ่งกันขับไป
ไม่เอาหนูจะขับเองเพราะว่าเพื่อนขับไม่รู้หรอกว่ามันจะไปที่ไหนอ่ะ
เหรอ อ้าวแล้วใครจะเป็นคนไปยิงปืนอ่ะโน่นมีปืนตั้ง5กระบอกโน่นนะ
โอเค
ใครจะ
งั้นก็เป็นเพื่อนไปยิงปืน
ยิงปืนใส่ข้าศึกเลยข้าศึกมาแล้ว ให้เพื่อนขับเรือก็ได้ตอมไปยิงปืนไปยิงปืนโป้งๆเลยไป อ่า อ่า โอ้ย โหมีผลไม้ด้วยโน่นน่ะ
วางไว้ตรงนี้นะ
ค่ะ วางเลยลูก อ้าว ลงเรือกันแล้วเหรอ อ้าว ไปไป